สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ เก็บมาแล้วนะคะ เราก็ต้องต้มก่อนเด้อค่ะ น้ำเดือดแล้วลงก่อนนะคะ เกาลัดนะจ๊ะ ลองต้มเบิ่งค่ะพี่น้อง ปีแรกเด้อค่ะที่เก็บกินนะค่ะ ธรรมดาแต่สุปีน่ะบ่กินเด้อจ้า บ่ได้กินน้ำเพิ่นดอกค่ะ มีแต่ซื้อ ลางเที่ยก็ซื้อกินค่ะ ไปเก็บมาแล้วก็ลองทำดูนะคะ เขาบอกว่าต้มสุกแล้วค่อยไปคั่วแห้งๆค่ะ เอาลองดูล่ะค่ะ ลูกใหญ่ๆก็มีไปเก็บมาจากต้นอื่นทางอื่นนะคะ ลูกใหญ่ก็มีอยู่กี่ลูกล่ะ ลูกใหญ่ก็มีเหมือนกันค่ะ สี่ห้าลูกนะคะ ก็จะต้มไปด้วยกันนั่นแหละค่ะพี่น้อง คงสิบ่ต้มหมดเทีเดียวหรอกเด้อค่ะเด้อ ลองมึงก่อนค่ะ ต้มเครื่องหนึ่งก่อนเนาะค่ะ ได้ความใดจังตามกันต่อไปเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวสุกแล้วอีหยังแล้วบาดขัวแล้วอีหยังแล้วก็สิเบิ่งอีกรอบหนึ่งเด้อค่ะว่าผลงานสิออกมาเป็นแบบใดนะคะ ทุกๆคนค่ะ เอาว่ากันไปเด้อจ้าสำหรับเกาลัดนะคะ ต้มกันไปยาวๆค่ะ เห็นเขาบอกว่าต้มครึ่งชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวโตโต้ต้มเสร็จครึ่งชั่วโมงหลังจากนั้นก็จะตักขึ้นมาผึ่งไว้หน่อยหนึ่งแล้วก็จะคั่วต่อให้มันแห้งนะคะ หรือเราจะกินแบบต้มสุกแล้วก็ได้เหมือนกันค่ะ คือเสียงขึ้นเม็ดขนุนเม็ดแบบนี้แหละครับพี่น้องค่ะ นี่ครับพี่น้องหลังจากต้มแล้วนะคะ ออกจากหม้อแล้วนะคะแกนี่ก็คือหัวแห้วตัวค่ะ เดี๋ยวสิทุบเบิ้งข้างในนะคะ ว่าสิเป็นแบบใดนะคะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวสิทุบให้เบิ้งจักหน่วยหนึ่งเด้อค่ะเด้อมันเป็นจังไดคะหลังจากต้มแล้วค่ะหืมโอ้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 เออนี่ค่ะ เนื้อข้างในมันค่ะพี่น้องก็สิกินแบบต้มสุกแล้วดีกว่าบ่คะเพิ่นว่าไปคั่วคั่วให้มันเสี่ยงแห้งกรอบๆพะนะวะนะคะ เดี๋ยวค่อยติดตามกันต่อไปค่ะ จ้าหลังจากต้มแล้วเราก็อั่นเฮ็ดให้สะเด็ดน้ำขึ้นมาเรามาคั่วลองมึงแล้วค่ะ เห็นเพิ่นว่าคั่วให้มันไอ้คั่วให้มันสิแห้งๆนะครับพี่น้องค่ะให้มันแห้งๆนะมันกรอบนะคะ แต่ว่านี่มันก็สุกแล้วล่ะค่ะลองกินเบิ่งก็แซ่บอยู่เด้อค่ะพี่น้องจ้าสมกับเก็บอยู่ค่ะปีนี้นะเอาเอาเอา เก็บมาแล้วก็ต้องกินนะคะเสียดายเนาะพี่น้องเนาะ เอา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 จังเบิ่งกันเด้อค่ะจังตามกันไปอีกน้อยหนึ่งว่า ตอนกินตอนพาสิพาให้เบิ่งน้อยหนึ่งเด้อค่ะพี่น้อง พอดีเอาเกลือหยอดครับพี่น้องเอาเกลือหยอดแล้วน้ำตาลหยอดน้ำก็เลยเป็นเหลี่ยมๆนะคะขัวแบบบ่มีน้ำมันเด้อค่ะแต่ว่ามันก็มันมันออกเองค่ะพี่น้อง คั่วไปเรื่อยๆค่ะเดี๋ยวมาแซ่บด้วยกันเด้อจ้า แซ่บน้ำกันค่ะพี่น้องค่ะ เก็บมาแล้วเราก็ต้องกินเนาะไม่ลองไม่รู้จ้า ก็ต้องทดลองหน่อยนึงเด้อจ้าเด้อ ตายแล้วมันออกปานไอ้เม็ดมะม่วงไอ้หิมพานต์นะคะพี่น้อง เหมือนกับเม็ดมะม่วงหิมพานต์เลยนะคะมันมันออกเองนะคะ จอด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 เลยค่ะ นี่ครับพี่น้องหลังจากคั่วแล้วค่ะน้ำมันมันก็ออกดีดีปานเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ เดี๋ยวสิมาลองพาเบิ่งเด้อครับพี่น้องค่ะ เดี๋ยวสิออกมาลองพาเบิ่งนะคะว่าจะเป็นแบบใดข้างในเด้อค่ะโตโต้ก็หยอดเกลือนิดนึงนะคะ หยอดเกลือกับไป น้ำตาลนิดนึงเพิ่นว่านะคะ นะคะ นี่ค่ะ เฮ้ยนี่เด้อค่ะ หาแล้วลองซิมมันก่อน ค่ะ อืม แซ่บอยู่ค่ะ คล้ายๆในบักมี่บ้านเฮาอยู่ค่ะ แซ่บอยู่ค่ะบ่ มันน้อยๆนะคะเกาลัดไอ้ใหญ่ๆคือทางบ้านเฮาทางเยาวราชทางไอ้ กินก็สิแซ่บกว่านี้อยู่แต่ว่าก็แซ่บได้รสชาติคือกันค่ะมากินนำกันเด้อค่ะนี่ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะต้องกินให้หมดนะคะไม่กินผู้เดียวแม่นผัวเพราะกินน้ำผู้ข้าก็สิได้กินให้หมดนะคะหามาแล้วเสียดายเนาะค่ะพี่น้องกินไปเรื่อยๆจ้า ค่อยติดตามคลิปใหม่นำกันอีกเด้อจ้าสวัสดีค่ะทุกๆคน